สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลเลนทมิตรนะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยถึงการได้ทดลองขับ ZEEKR 7X นะครับซึ่งก็จะเป็น SUV รุ่นใหม่จากทาง ZEEKR ที่เติมเข้ามาถือว่าเป็นตัวเรือธงเหมือนกันเนาะ ด้วยกำลังแรงบิดของตัวรถเนี่ยผมรู้สึกว่าต่อให้เจอทางที่มันอาจจะ challenge กว่านี้ ยากกว่านี้ แม้ว่าจะมีบางจังหวะที่รถอาจจะกระแทกอยู่บ้าง ถ้าหากว่าไปเจอเส้นทางอื่นที่เขาไม่ได้เซตไว้ เป็นเส้นทางทางธรรมชาติเนี่ยผมว่าเจ้า 7X เนี่ยก็ยังผ่านไปได้
เข้าสถานีบริการน้ำมัน PT ด้วยบัตรแดง PT Max Card Plus ได้อะไร ลดราคาน้ำมัน 50 สตางค์ต่อลิตร สูงสุด 200 ลิตรต่อเดือน ลดราคา 50%สำหรับเครื่องดื่มที่ร้านกาแฟพันธ์ไทย สูงสุด 10 แก้วต่อเดือน สิทธิพิเศษเมื่อเข้าใช้ศูนย์บริการรถยนต์ Autobacs ซื้อยางรถยนต์ 3 แถม 1 เฉพาะรุ่นที่กำหนด ส่วนลด 15%ค่าอะไหล่ซ่อมบำรุง ส่วนลด 20%อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ ฟรี เปลี่ยนเติมลมยางไนโตรเจน และ Safety Check 25 รายการ สมัครสมาชิกบัตร PT Max Card Plus 599 บาทต่อปี ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน PT ทั่วประเทศ
เดิมเนี่ยก็จะมีตัว ZEEKR X อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัว 009 นะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า MPV เนาะ อันนี้ก็เติมนะครับตัวบนถือว่าเป็นตัวเรือธงเหมือนกันเนาะ คู่แข่งขันนะครับ อย่างเช่น MG IM6 หรือว่าอย่าง XPeng G6 หรือว่ายังมีรุ่นอื่นๆอีก แต่ถ้าเอาความแรงนะครับ เอา performance เป็นตัวตั้งเนี่ย ก็ยังมีทางด้านของ BYD Sealion 7 นะครับ ที่แบบความแรงระดับ 3 วิกว่าๆตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เคลมเอาไว้ระดับนี้ ตัวที่เราลองขับก่อนเนี่ยก็จะเป็นตัว performance ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ dual motor นะครับ มอเตอร์หน้าหลัง แต่ถ้าหากว่าเป็นตัว long range ก็จะมีมอเตอร์ทางด้านหลัง เริ่มแรกเนี่ยขับตัว performance เนี่ยจะเห็นว่าโหน้ำกระจายเลยนะครับ เพราะว่ามี track ที่เขาฉีดน้ำเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ลองเลยผมเนี่ยลองชนกรวยให้ดูเลยนะครับ รอบแรกนะครับก็จะเป็นการ take อัตราเร่งนะครับโอ้โหแป๊บเดียวครับระยะทางไม่ยาวมากแต่แบบแป๊บเดียวนี่มี 140 นะครับก่อนที่จะเบรกถึงจุดหยุดนิ่งนะครับก็ได้ลองในเรื่องของระยะเบรกด้วยนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่รู้สึกเนี่ยคือรถแรงจริงๆ แรงจนแก้อาการยากนะครับแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยมาให้อย่างเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ESC ABS EBD ทุกอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมทั้งนั้นเนี่ยแต่ก็ยอมรับว่ารถแรงจริงๆนะครับเพราะว่า เวลาที่เราเนี่ยแก้อาการด้วย น้ำหนักตัวรถที่เยอะด้วยนะครับจากการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังต้องเป็นคนที่แบบมีทักษะในการขับรถมาระดับหนึ่งในการที่จะหากว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ย เราจะได้แบบควบคุมตัวรถได้ไม่ว่าจะเป็นสุนัขตัดหน้านะครับมีรถตัดหน้ากระทันหันนะครับหรือว่าไปเจอทางเปียกลื่นแล้วรถนั้นเสียอาการเราอาจจะต้องมีทักษะในการควบคุมรถที่ดีด้วยนะครับโอเคแหละราคามันจับต้องได้ง่ายขึ้นสำหรับรถที่แรงระดับนี้แต่ว่าผมแนะนำว่าใครก็ตามนะครับที่ซื้อได้แนะนำว่าเพิ่มทักษะในการขับขี่ก็จะทำให้ขับได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่า1เลยมันแรงแล้วมันไม่ได้เบาเนาะน้ำหนักตัวรถมันเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่รถมันเสียอาการเนี่ยการแก้อาการมันก็จะเหนื่อยขึ้นไปด้วยนะครับขนาดว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปปิดระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับยังเปิด ESC ไว้เนี่ยแต่เวลาที่รถเนี่ยมันแถนะครับเราก็ยังต้องควบคุมตัวรถค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าถามว่าแรงไหมนะครับช่วงล่างที่ทำมาจริงๆมันก็เอาอยู่แหละนะครับในแง่ของช่วงล่างในแง่ของเบรกนะครับก็ให้เบรกที่ดีมาแล้วนะครับแต่ด้วยรถมันแรงมากจริงๆ performance ดีจริงๆนะครับในเรื่องของความแรงแล้วก็เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยในย่านความเร็วสูงแล้วก็การแก้อาการผมว่ามันอยู่ในจุดที่น้ำหนักดีแหละเพียงแต่ว่าด้วยรถมันแรงมากเวลาที่เราเทคคันเร่งนะครับอัตราเร่งวิ่งตรงๆเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันดึงนะครับมันดึงจนหน้าส่ายเหมือนกันแม้ว่าเราจะอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วก็ตามอันนี้คือตัว performance นะครับผมเนี่ยลองเนี่ย3รอบนะครับพอเราเริ่มคุ้นกับ track นะครับเราก็เริ่มเติมความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในโหมดที่เป็นการหักหลบนะครับหรือว่า slalom นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเจอกับจุดที่เป็นการหักเป็น lane change ผมก็ลองนะครับเพราะรู้ว่าอยู่ในระยะที่แบบต่อให้เราเนี่ยชนกรวยนะครับเราก็รู้สึกว่าเราลองมา2รอบแล้วยังรู้สึกว่าเราอยู่ในจังหวะที่แบบชนก็ไม่เป็นไรยังแก้อาการได้ก็ถือว่ามันแรงจนแบบ มันแรงสะใจแหละนะครับแล้วก็พอไปบวกกับ Quality นะครับงานประกอบต่างๆนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าปกติถ้าเราจะต้องได้ Quality ในการประกอบระดับนี้นะครับความแรงระดับนี้เราจะต้องจ่ายเงินมากกว่านี้เยอะก็อยู่ที่คุณผู้ชมครับว่าสนใจรถยนต์รุ่นนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า Quality กับความแรงทุกอย่างภาพรวมถือว่ามันใช้ความว่าพรีเมียมแล้วก็สะใจด้วยนะครับสำหรับเจ้า 7X นะครับในส่วนของ Slalom นะครับตัว Performance เนี่ยผมว่าพอมันเป็นการคุม ล้อหน้าล้อหลังนะครับผมว่ามันคุมรถได้ง่ายนะครับแล้วก็ slalom ได้เฉียบคมแม้ว่ารถจะแรงก็ตามอันนี้ผมชื่นชมนะครับพวงมาลัยตอบสนองค่อนข้างดีผมว่ามันสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับก็เลยทำให้รถเนี่ยมันกลายเป็นว่ารถที่แบบ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับ slalom ค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วก็แม้ว่าตัวถังจะยาวนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการ เจอเส้นทางที่เป็น slalom หักเลี้ยวนะครับต่อเนื่องเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้ถือว่าประทับใจครับผมได้ลองขับนะครับทั้งตัวที่เป็นรุ่น performance แล้วก็ตัว long range นะครับทั้ง2เกรดเนี่ย ก็คือต่างกันที่เรื่องของมอเตอร์นอกเหนือจากฟังก์ชันเนาะคือออปชันผมแจกแจงไปแล้วเนาะตอนที่ มีการทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับแน่นอนครับว่าความแรงของ long range มันสู้ตัว performance ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบคือผมมองว่าในแง่ของความปลอดภัยในแง่ของการแก้การแล้วก็ความเร็วที่เหมาะสมต่อ handling ที่เราได้ใช้เนี่ยผมว่าตัว long range เนี่ยมันขับง่ายกว่าโอเคแหละบางคนบอกว่าแต่ถ้าต้องการแรงล่ะซื้อรถแบบราคาอย่างนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอยากได้ความแรงสะใจแน่นอนครับ performance แต่ถ้าเอา long range ผมว่ามันมีความกลมกล่อมในการใช้งานภาพรวม แล้วคุณก็ได้ระยะทางไงบางคนเนี่ย concern มากเลยนะครับกับการที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแล้วกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปจุดชาร์จทั้งนั้นที่ปัจจุบันนะครับจุดชาร์จมันก็เยอะอยู่แล้ว แต่บางคนก็จะเลือกใช้ รถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นระยะทางเอาไว้ก่อน ซึ่งก็โอเค คุณก็มาเลือก long range ได้ แต่ถ้าคุณอยากสะใจถามว่าแรงต่างกันแค่ไหน ต่างกันชัดเจนอะต่างกันจนถ้าหากว่าคุณตัดสินใจว่าจะเลือก long range แล้วคุณเป็นคนที่แบบ เอ๊ะ ลังเลว่า เอ๊ะหรือฉันต้องการความแรงดีนะ ถ้าหากว่าคุณไปเลือกตัวเริ่มต้นเนี่ย long range คุณอาจจะรู้สึกว่ารู้อย่างนี้นะ เอาตัวนั้นไปเลยดีกว่า สุดท้ายแล้วจุดชาร์จบ้านเรามันก็เยอะแล้วนี่ นะครับ หรือว่าปกติคุณชาร์จที่บ้านเป็นประจำ คุณอาจจะมีความรู้สึกเสียดายได้ถ้าหากว่าคุณได้ไปลองตัว performance นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าโจทย์ของฉันเนี่ยจะต้องเน้นระยะทางไว้ก่อน อันนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าพอไม่ได้ความแรงแล้วเราจะรู้สึกอะไรไหมก็คงไม่ต้องนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเกรดเริ่มต้นเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานอัตราเร่งแซงก็ค่อนข้างดี ที่ผมโอเค อีกจุดหนึ่งคือในเรื่องของเส้นทางออฟโรดวันนี้ได้ลองด้วยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นออฟโรดที่ไม่ได้หนักหนาเหมือนกับพวกปิกอัพหรือว่า PPV เนาะเพราะว่าพวกปิกอัพหรือ PPV เนี่ยด้วยระยะความสูงแล้วก็ระยะยืดยุบโดยเฉพาะกระบะนะครับกระบะเนี่ย ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะเป็นแหนบนะฮะพอเป็นแหนบเนี่ยคุณสามารถไปอัปเกรดตัวรถยกสูงได้มากขึ้น หรือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง หรือในกรณีที่ใช้รถยนต์ standard เดิมๆนะครับ แล้วคุณไป เจอเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางเนินสลับ มีหลุมมีบ่อเนี่ย รถกระบะเนี่ยช่วงล่างด้านหลังที่มันเป็นแหนบเนี่ยมันมีระยะยืดยุบที่ดีกว่าอยู่แล้ว อันนี้คือโดย พื้นฐานทางวิศวกรรมนะครับ ฉะนั้นหมายความว่า ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ หน้าหลังขับ 4 แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรูปแบบที่สามารถลุยได้หลากหลายขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้าเจอทางออฟโรดที่เป็นทางดินทางลูกรังปกติเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องถึงเขาหรอกครับ เป็นขับ 2 ก็ไปได้ แต่อันนี้คือพอไปเจอเส้นทางที่มันจะต้องลุยน้ำหน่อย หรือว่าจะต้องเจอกับเนินสลับหน่อยด้วยตัวรถนะครับ มันมีโหมดออฟโรดที่มันสามารถที่จะบวกความสูงเพิ่มได้เมื่อเราเนี่ยเปิดโหมดนี้ จากเดิมเนี่ย175มิลลิเมตรขยับขึ้นมาเป็น 230มิลลิเมตรก็คือประมาณสักโดยรวมเนี่ยคือ 23 เซน 230 เนี่ยมันก็ประมาณพวกรถยนต์ PPV อ่ะ พวกนี้ก็จะอยู่กันประมาณสัก 220 230 235มิลลิเมตรโดยประมาณ พอมันยกขึ้นมามันได้ประมาณระดับนั้นเลย ซึ่งผมมองว่า มันพอให้เราเนี่ยได้ข้ามเรื่องของอุปสรรคต่างๆ และได้ลองนะครับในเส้นทางที่เป็นเนินสลับในช่วงแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าล้อเนี่ยลอยเนาะ จังหวะที่ล้อลอยก็จะต้องเกิดการฟรีทิ้ง ตัวระบบเซ็นเซอร์ของตัวรถเนี่ยก็จะถูกจับ traction นะครับมาฝั่งที่ยังยึดเกาะกับผิว track อยู่ ฉะนั้นหมายความว่ามันจะสามารถถ่ายเทกำลังไปยังล้อที่มีการยึดเกาะ ซึ่งผมว่าตัวรถทำได้ดี ไม่ต้องไปรอแบบว่าฟรีทิ้งจนเยอะแยะนะครับ ตัวรถก็สามารถจับได้เลยว่าเฮ้ย จังหวะเนี้ยล้อฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มี traction แล้วนะ ฉันจะต้องถ่ายเทกำลังมานะครับ แล้วมันก็ให้ตัวได้ดีนะครับ ไม่มีจังหวะที่รถเนี่ยมันจะไปกระแทกเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเซตสนามไว้แล้วแหละนะครับ แต่ ด้วยกำลังแรงบิดของตัวรถเนี่ยผมรู้สึกว่าต่อให้เจอทางที่มันอาจจะ challenge กว่านี้ ยากกว่านี้ แม้ว่าจะมีบางจังหวะที่รถอาจจะกระแทกอยู่บ้าง ถ้าหากว่าไปเจอเส้นทางอื่นที่เขาไม่ได้เซตไว้ เป็นเส้นทางทางธรรมชาติเนี่ยผมว่าเจ้า 7X เนี่ยก็ยังผ่านไปได้ อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ของคนขับรถซะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ถึงขั้นแบบเป็นหลุมเป็นหินผาเนี่ยผมว่ามันไปได้ เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่แบบ อาจจะอยู่ในกรุงเทพแล้วมีไร่มีสวนอยู่ต่างจังหวัด หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นศูนย์ ZEEKR ไปเปิดนะครับเพราะว่า ZEEKR อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่แบบมีศูนย์บริการเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าหากว่าบังเอิญครับพื้นที่ที่คุณอยู่อาจจะไม่ใช่กรุงเทพแต่ว่าดันมีศูนย์บริการอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ ซื้อได้นี่นะครับฉะนั้นถ้าบ้านคุณเป็นชนบทอยู่แล้ว มีพื้นที่ไร่พื้นที่สวนอยู่แล้วเนี่ยก็มองว่าเอ้ยต้องการรถที่มันขับสบาย และอยากใช้รถไฟฟ้าไม่อยากเติมน้ำมันเนาะและต้องการรถที่มันแบบได้ความพรีเมียมด้วยซื้อ ZEEKR 7X เนี่ยคุณยังสามารถที่จะเฮ้ยวันนี้วันสบายๆฉันจะขับไปเที่ยวเสร็จแล้วกลับเข้ามาต้องเข้าสวนต่อก็ได้ ถ้ามองว่าเส้นทางบ้านเราเนี่ยเป็นเส้นทางคล้ายๆกับที่ผมวิ่งให้ดูเนี่ยนะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างในบางช่วงเวลานะครับ มีเจอโคลนบ้างนะครับ ตัวรถก็ยังสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ ก็คือถ้าคุณเข้าใจตัวรถเข้าใจฝีมือการขับขี่ของคุณ แล้วก็เข้าใจว่ารถแบบนี้ควรใช้งานประเภทไหนบ้าง มีอะไรให้คุณได้ใช้ ก็จะสามารถที่จะใช้รถยนต์ได้อย่างเข้าใจตัวรถนะครับ และคุณก็จะได้รถที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ZEEKR 7X นะครับในวันนี้ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่แบบก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยากได้ ZEEKR ด้วยคุณภาพของงานประกอบอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่อยากจะไปเอา 009 แล้วก็รู้สึกว่าตัวรุ่น X มันเล็กเกินไปตัวนี้ครับ และผมว่าตัวนี้ภาพรวมในการขับแม้ว่าจะรู้สึกแหละนะครับเรื่องไฟฟ้ามันหนักอยู่แล้วนะครับด้วยน้ำหนัก body แบตเตอรี่นะครับขนาดของตัวถัง แต่ผมว่า 7X อ่ะผมว่ามันเก็บอาการช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงล่างธรรมดา แล้วก็ช่วงล่างถุงลมเนี่ยผมว่ามันเก็บอาการได้ดีกว่าตัว X ถ้า ZEEKR X เนี่ยผมว่ามันยังแบบไม่กลมกล่อมเท่าไหร่ มันแรงจริง มันกระชับมันกระฉับกระเฉงดีไซน์มันโดดเด่น แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันคุมรถดีกว่า มันคุมรถดีกว่า นะครับเพราะนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่เดินทางไกลสะดวก อย่างบางคนอาจจะไปเปรียบเทียบนะครับกับ BYD Sealion 7 อันนั้นผมว่าตำแหน่งท่านั่งอ่ะยังสู้ 7X ไม่ได้ ผมว่า 7X ทำตำแหน่งท่านั่งได้ดีกว่า แล้วก็คุณภาพงานตกแต่งภายในเนี่ยมันโดดเด่นกว่าอยู่แล้ว แต่โอเคครับว่าคุณจะต้องจ่ายเงินที่แพงกว่าเนาะ แต่ถ้าหากว่าไปเทียบ tier ใกล้ๆกันอีกนะครับ ต้องรอดูครับว่า 7X เนี่ยจะเปิดราคา 2 เกรดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคู่แข่งขันในตลาดที่มีราคารออยู่แล้วนะครับ MG IM6 หรือแม้แต่ XPeng G6 นะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นไหนอีกอะ Tesla Model Y นะครับ ที่อาจจะแบบแตะ 2 ล้าน แล้วก็จะมีตัวที่เป็น SUV กึ่งกระบะ อย่างเช่น E07 ของฉางอัน คือแบบราคาประมาณอย่างเงี้ย ผมว่ามันถ้าเอาคุณภาพตัวรถนะสำหรับผมอะผมถูกใจ 7X นะ อันนี้ผมไม่แตะเรื่องศูนย์บริการเนาะว่าใครมากน้อยเนาะ แต่ IM6 อ่ะผมว่ามันโดดเด่นเรื่องของฟังก์ชันเนาะเดินแบบ crab walk นู่นนี่นั่น มันก็จะมีตรงนั้น ผมว่าบางอย่างมันไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าผมว่าแล้วแต่คนแต่ว่าถ้าเอาดีไซน์ด้วยนะภายนอกนะคุณภาพภายในผมชอบ 7X นะอ่ะต่อให้ไปเทียบกับ Ultra 11 Ultra 11 ก็ไม่ได้แย่ อาจจะดูหวือหวาอวกาศหน่อย แต่ผมว่าอันนี้มันดูแบบ เรียบเรียบ clean clean อ่ะนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับแต่ภาพรวมผมว่า7X มันโอเค อาจจะติดแค่เรื่องของนั่นแหละนะครับเรื่องของศูนย์บริการที่มันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็แต่ผมมองว่าการเดินใน step ที่มัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจในแบรนด์ไหนแหละนะครับวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันใหม่ทุกแบรนด์ ฉะนั้นผมไม่สามารถจะไปนั่งการันตีให้กับคุณผู้ชมได้ว่าเฮ้ยแบรนด์นี้สิแบรนด์นั้นสิซื้อเลยครับไม่จากไปไหนดูแลดีผมไม่กล้าหรอกครับแต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานตัวรถต่อตัวรถเนี่ยนะครับผมก็จะสามารถที่จะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้มองเห็นได้ว่า รุ่นนี้ เป็นอย่างไรในมุมของผม รุ่นนี้โอเคไหมนะครับนี่คือข้อมูลครับที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับเจ้า ZEEKR 7X นะครับก็จะเป็นรถยนต์ SUV ขุมพลังไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งที่มีทั้งความแรงโหมดการขับขี่ที่หลากหลายนะครับแล้วก็ตัวรถที่มีฟังก์ชันคุณภาพการประกอบเนื้องานที่ดีนะครับนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจในตลาดเมืองไทยบ้านเรานะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ